สรุปเหรียญรางวัลกีฬาโอลิมปิก2024 ที่ฝรั่งเศส อัปเดตล่าสุดนะครับ ในเวลา 5:30 น.ของวันที่ 6 สิงหาคม 2567 ทัพนักกีฬาจากทีมชาติไทยนะครับ ตอนนี้ก็ทำไปได้ 1 เหรียญเงินอย่างเป็นทางการนะครับ จากนักกีฬาแบดมินตันชาย วิวกุลวัฒน์ ซึ่งในการชิงชนะเลิศชิงเหรียญทองนะครับ วิวกุลวัฒน์แพ้ให้กับนักแบดมินตันชาวเดนมาร์ก 2-0 เซตนะครับ ด้วยคะแนน 21-11 ทั้ง 2 เซต ส่วนชาติอาเซียนอื่นๆนะครับที่ไปแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ก็มีฟิลิปปินส์นะครับได้ไป 2 เหรียญทอง อินโดนีเซียและมาเลเซียทำไปได้ชาติละ 1 เหรียญทองแดงนะครับ สรุปเหรียญรางวัลกีฬาโอลิมปิกล่าสุด อันดับที่ 1 จีน มี 21 เหรียญทอง 18 เหรียญเงิน 14 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ 53 เหรียญ อันดับที่ 2 สหรัฐอเมริกา มี 20 เหรียญทอง 30 เหรียญเงิน 28 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ 78 เหรียญ อันดับที่ 3 ออสเตรเลีย มี 13 เหรียญทอง 11 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ 32 เหรียญ อันดับที่ 4 เป็นเจ้าภาพนะครับฝรั่งเศส ทำไปได้ 12 เหรียญทอง 16 เหรียญเงิน 18 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ 46 เหรียญ อันดับที่ 5 สหราชอาณาจักร ทำไปได้ 12 เหรียญทอง 13 เหรียญเงิน 17 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด 42 เหรียญ อันดับที่ 6 เกาหลีใต้ มี 11 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 7 เหรียญทองแดง รวม 26 เหรียญ อันดับที่ 7 ญี่ปุ่น มี 10 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 11 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ 26 เหรียญ อันดับที่ 8 เป็นอิตาลีนะครับ มี 9 เหรียญทอง 10 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดง อันดับที่ 9 เนเธอร์แลนด์ มี 7 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง อันดับที่ 10 เยอรมัน มี 7 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง 11 แคนาดา มี 5 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง 12 นิวซีแลนด์ มี 3 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 13 มี 2 ชาติด้วยกันนะครับ ฮังการีและสวีเดน มี 3 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง 15 โรมาเนีย ทำไปได้ 3 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 16 ไอร์แลนด์ มี 3 เหรียญทอง 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 17 บราซิล มี 2 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง อันดับที่ 18 ยูเครน มี 2 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 19 โครเอเชีย มี 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 20 เบลเยียม มี 2 เหรียญทอง 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 21 ฮ่องกง มี 2 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 22 มี 3 ชาติด้วยกันนะครับ อาเซอร์ไบจาน ฟิลิปปินส์ และเซอร์เบีย ทำไปได้ชาติละ 2 เหรียญทองนะครับ ก็สรุปเพียงแค่นี้นะครับ ถึงอันดับที่22ของตารางเหรียญ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังแรงใจ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ